วันเวลาจะเปลี่ยนไป พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง มีความรักและเมตตาอยู่เสมอ ตัวเราอาจจะหวั่นไหว พระองค์ยังเหมือนเดิม เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ วันเวลาจะเปลี่ยนไป พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง มีความรักและเมตตาอยู่เสมอ ตัวเราอาจจะหวั่นไหว พระองค์ยังเหมือนเดิม เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี ทรงแสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระเจ้าพระองค์นั้นทรงแสนดี และพระองค์นั้นทรงสมควรที่จะได้รับคำสรรเสริญ พระองค์ผู้ทรงอยู่เคียงข้างเราไม่ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี ไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ เพราะพระองค์แสนดี ไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ ไม่มีวัน ที่ข้าจะละพระองค์ พระทรงครอบครองชีวิตของข้า ข้าจะมี ชีวิตได้เช่นไร หากไร้ซึ่งพระองค์เคียงข้างกาย ความหวัง ที่ข้ามี ในใจ ทรงทำให้เป็นจริง ทรงทำให้เป็นจริง พระองค์ทำอัศจรรย์ เมื่อเราเชื่อและยกมือต่อพระองค์ได้ใกล้ชิดพระองค์อีกครั้ง เป็นความชื่นชมยินดี ที่ข้าจะเต้นสรรเสริญพระทรงเยียวยา โอบล้อมข้าโดยพระคุณ ทรงครอบครองนิจนิรันดร์ ไม่มี วัน ที่ข้าจะละพระองค์ พระทรงครอบครองชีวิตของข้า ข้าจะมี ชีวิตได้เช่นไร หากไร้ซึ่งพระองค์เคียงข้างกาย ความหวังที่ข้ามี ในใจ ทรงทำให้เป็นจริงทรงทำให้เป็นจริง ทรงทำให้เป็นจริง พระองค์ทำอัศจรรย์ เมื่อเราเชื่อและยกมือต่อพระองค์ได้ใกล้ชิดพระองค์อีกครั้ง เป็นความชื่นชมยินดี ที่ข้าจะเต้นสรรเสริญพระทรงเยียวยา โอบล้อมข้าโดยพระคุณ ทรงครอบครองนิจนิรันดร์พระองค์ทำอัศจรรย์ เมื่อเราเชื่อและยกมือต่อพระองค์ได้ใกล้ชิดพระองค์อีกครั้ง เป็นความชื่นชมยินดี ที่ข้าจะเต้นสรรเสริญพระทรงเยียวยา โอบล้อมข้าโดยพระคุณ ทรงครอบครองนิจนิรันดร์ พระเจ้าเราเชื่อว่าพระองค์นั้นจะทรงทำตามพระสัญญาของพระองค์ เมื่อเรายกมือต่อพระองค์ พระองค์จะทรงทำการอัศจรรย์ ทุกสิ่งนั้นจะเป็นไปได้โดยพระองค์ นี่เป็นวันยินดีพระทรงฟังคำวิงวอน ทรงประทับที่นี่และรักษาพระสัญญา ทรงประทานกำลังในทุกย่างเท้าที่เดิน ขอเพียงก้าวเดินไป ยึดมั่นในพระองค์ นี่เป็นวันยินดีพระทรงฟังคำวิงวอน ทรงประทับที่นี่และรักษาพระสัญญา ทรงประทานกำลังในทุกย่างเท้าที่เดิน ขอเพียงก้าวเดินไป ยึดมั่นใน พระองค์ พระองค์ทำอัศจรรย์ เมื่อเราเชื่อและยกมือต่อพระองค์ได้ใกล้ชิดพระองค์อีกครั้ง เป็นความชื่นชมยินดี ที่ข้าจะเต้นสรรเสริญพระทรงเยียวยา โอบล้อมข้าโดยพระคุณ ทรงครอบครองนิจนิรันดร์พระองค์ทำอัศจรรย์ เมื่อเราเชื่อและยกมือต่อพระองค์ได้ใกล้ชิดพระองค์อีกครั้ง เป็นความชื่นชมยินดี ที่ข้าจะเต้นสรรเสริญพระทรงเยียวยา โอบล้อมข้าโดยพระคุณ ทรงครอบครองนิจนิรันดร์
สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะข้าพเจ้าจะมาหนุนใจ ในสิ่งที่พระเจ้าทรงดีต่อเรา เพลงสดุดี 34 ข้อที่ 8 เชิญชิมดูแล้วจะเห็นว่า พระยาเวห์ประเสริฐ คนที่ลี้ภัยในพระองค์ก็เป็นสุข พระเจ้าของเราค่ะทรงเป็นพระเจ้าผู้แสนดี และมีพระสัญญาอย่างมากมายที่เขียนเอาไว้ในพระคัมภีร์ เมื่อเราอ่านนะคะหรือเราฟังหรือเราได้ยิน เราก็เกิดความเชื่อ ดังนั้นค่ะ สิ่งที่จะเรารับสิ่งดีจากพระเจ้าได้นั่นคือเราจะต้องใช้ความเชื่อ ให้เราได้มั่นใจนะคะว่าพระเจ้าทรงทำตามสัญญาที่กล่าวไว้กับท่านอย่างแน่นอน เยเรมีย์บทที่ 1 ข้อที่ 12 แล้วพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า เจ้าเห็นถูกต้องแล้วเพราะเราเฝ้าดูถ้อยคำของเราเพื่อจะทำให้สำเร็จ เห็นไหมคะพี่น้องว่า พระเจ้าบอกกับเราแล้วว่า ทุกถ้อยคำที่พระองค์ทรงตรัสกับเรา ทุกถ้อยคำที่เราได้อ่านในพระวจนะพระคำของพระองค์ผ่านพระคัมภีร์ พระองค์จะทรงทำให้สำเร็จ กันดารวิถีบทที่ 23 ข้อที่ 19 พระเจ้าทรงไม่ใช่มนุษย์ที่จะมุสา และไม่ได้เป็นบุตรมนุษย์ที่จะต้องกลับใจ พระองค์จะไม่ทรงทำตามที่ตรัสไว้แล้วหรือ พระองค์จะไม่ทรงทำให้สำเร็จตามที่ทรงลั่นวาจาไว้แล้วหรือ ชีวิตของเราอะค่ะ ก็เป็นเหมือนกล่องของขวัญที่พระเยซูทรงซื้อเราด้วยราคาที่แพงมาก และในกล่องนั้นนะคะ ก็จะมีหลากหลายกล่องอยู่ในกล่องนั้น ดังนั้นค่ะ การที่เราจะรับสิ่งดีจากพระเจ้าได้ นั่นคือเราจะต้องมีความเชื่อ เราต้องรู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียม พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงจัดสรรหา และเราเองค่ะ ต้องค้นพบให้ได้ว่า สิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้กับเรานั้นมีอะไรบ้าง นั่นคืออ่านพระวจนะพระคำของพระองค์ และท่านจะพบว่ามีสิ่งดีมากมายที่พระองค์ทรงจัดเตรียมให้แก่ท่าน และอีกประการหนึ่งนะคะ การที่เราจะรับสิ่งดีจากพระเจ้าได้ นั่นก็คือเราเองต้องพัฒนาความเชื่อของเราด้วย เราจะต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อพระองค์ นำถ้อยคำของพระองค์เข้ามาในหัวใจของเรา เพลงคร่ำครวญข้อที่3ข้อที่25พระเจ้าทรงดีต่อคนทั้งปวงที่คอยท่าพระองค์และทรงดีต่อคนที่แสวงหาพระองค์ พระเจ้าผู้ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระองค์จะทำดีและทรงดีต่อคนที่แสวงหาพระองค์ ให้เราเป็นคนที่รอคอยการอัศจรรย์จากพระเจ้า คาดหวังเชื่อและไว้วางใจในพระสัญญาของพระองค์ เราต้องเชื่อจริงๆนะคะ ไม่ใช่ว่าเราอ่านและผ่านไป แต่ขอให้ถ้อยคำของพระเจ้าจะเข้าไปในสู่จิตวิญญาณของเราอย่างแท้จริง เฉลยธรรมบัญญัติบทที่1ข้อที่25เขาทั้งหลายได้เก็บผลเมืองนั้นติดมือมาให้เราทั้งหลาย และนำข่าวมาให้เราว่าที่ซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเราประทานแก่เรานั้นเป็นแผ่นดินที่ดีณขนาดนั้นค่ะ คนอิสราเอล ได้ออกจากเมืองอียิปต์เพื่อที่จะไปแผ่นดินคานาอันเป็นเมืองเป็นที่แห่งพันธสัญญาของพระเจ้า และเขาเชื่อ ว่าเมืองนั้นเป็นเมืองที่ดีเป็นเมืองที่พระเจ้าทรงประทานให้ ดังนั้นท่านต้องเชื่อและท่านต้องรับด้วยความเชื่ออย่างแท้จริงนะคะ สุภาษิตบทที่4ข้อที่18แต่วิถีของคนชอบธรรมเหมือนแสงอรุณซึ่งฉายสุกใสยิ่งขึ้น ขึ้นจนเต็มวัน เพราะความดีของพระเจ้าทำให้ชีวิตของเราค่ะจะดียิ่งขึ้น ดีขึ้นกว่าเมื่อวานดีขึ้นกว่าปีที่แล้ว และพระสิริของพระองค์จะฉายสุขใสไปในทุกที่ที่เราไป ไม่ใช่ว่าเพราะความดีของเรานะคะ แต่เพราะว่าพระเจ้าทรงแสนดีต่อเรา คนจะได้เห็นพระเจ้าในความดีของพระองค์ผ่านชีวิตของเรา ดังนั้นค่ะพี่น้อง อย่าให้ความสงสัยเป็นตัวร้ายที่จะทำให้เราไม่รับสิ่งดีจากพระเจ้า ขอหนุนใจพี่น้องในวันนี้นะคะว่าให้ท่านได้เชื่อ ว่าพระเจ้าทรงแสนดี ให้ท่านได้รับ ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ และเราทั้งหลายจะมีประสบการณ์ร่วมกันในความแสนดีของพระเจ้าผ่านชีวิตของท่าน เพราะความดีของพระเจ้านำคนให้กลับใจ และความดีที่เราทำโดยกำลังที่มาจากพระองค์จะแตะใจคนมากมายให้ได้รู้จักพระเยซู ขอขอบคุณค่ะ